ครับผมวันนี้เรามาเยี่ยม โคกหนองนา ครับ เราจะมาดู น้องควายครับกับน้องซูโม่นะ อยู่ไหนครับตอนนี้ซูโม่
ตอนนี้อยู่ไร่ตาผู้ใหญ่บ้านครับ
อ๋อไปผ่านหมู่หนึ่ง
ครับ
ครับอันนี้มี ด้านหลังนู้นมีควายด้วยควายชื่ออะไรครับตอนนั้น
อ๋อ ตัวนั้นชื่อไออะไรวะ ชื่อ ชื่อชื่อขุนทรัพย์ครับ
อ๋อ ไล่มันเลยอ่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรตัวใหญ่เนี่ย
อ๋อตัวใหญ่นี่ชื่อถุงทองครับใหญ่สุดเลย
ชื่อ อ่าชื่อขุนทอง
ถุงทอง
แต่ตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้ฮะ กำไรครับ
กำไร
ครับ
แล้วตัวนู้นอ่ะ
ตัวนู่นครับถุงเงินครับ
ของเงินอ๋อ นี่ชื่ออะไร
อ๋อตัวนี้ชื่อกาฟิวครับ
กาฟิล
ครับ
แล้วตัวนู้นน่ะ
ตัวนู้นชื่อกำไรเงินครับ
กำไรเงิน
ครับ
แล้วตัวน้อยอ่ะตัวน้อยตัวน้อยสุดแต่ตัวชื่ออะไร
อ๋อขุนทรัพย์ครับลูกถุงเงิน
ขุนทรัพย์ อ๋อขุนเงิน อ๋อ ฝ่ายผู้ใหญ่บ้านฮะ ว่าอยู่ในคอกอีกสี่ตัวเนี่ย
ใช่อยู่ทั้งหมดสี่ตัวแต่ยังไม่รู้จัก
อ๋อ ทั้งหมดมีกี่ตัวเนี่ย
ทั้งหมดมีสิบเอ็ดตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ๋อดูคอกอีกสี่สิบเอ็ดตัว
ตอนนี้ควายกำลังอร่อยอยู่เลย
อ้าวจบคลิปนี้ก็มาแนะนำ น้องควาย
ไอ้ตัวไหนชื่ออะไรบอกบอกปู่ได้ไหมน่ะมันชื่ออะไรเบื้องอ่ะ
บอกแล้วบอกแล้ว
มันรู้นะ
<laughs> อ้าวมาลากันเลย
น่าน่าน่า ไปแล้วหนูไปด้วยนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูจะให้มันได้นั่นน่ะ
อ่า
ไอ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 เพิ่มทรัพย์ เพิ่มทรัพย์ ยังยังยัง แม่งหลอยไปกินมัดเลยด่าปู่ไปเพิ่มทรัพย์
อ๋อ
เพิ่มทรัพย์
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านของควาย
ไอเพิ่มทรัพย์ ยัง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  เพิ่มทรัพย์มึงได้ยินไหมหูอ่ะหูหู
<laughs>
เพิ่มทรัพย์ เพิ่มทรัพย์
อ๋ออย่าอย่าปลูกไว้ฮะ
เพิ่มทรัพย์ผูกไว้มันแม่มันกินคนเดียวมาไป
<laughs>
เพิ่มทรัพย์ไปดู เอามา
ฉลาดนั่นน่ะ
นี่น้ำโชค น้ำโชค อันนี้อะไร นี่ชื่ออะไร
กำไร
กำไร
อ่าทำอะไร
กำไรกำไรเงิน
อ่า
มันกำไรเงินอันนี้ อันนี้นำโชคกำไรเงินไอ้นี่
กาฟิว
กาฟิว เอ่อ
ถุงทอง
ถุงทอง ถุงทองถุงเงิน
แล้วขุนทรัพย์
อะไรเพิ่มทรัพย์
กี่ตัวทั้งหมดสิบเอ็ดตัวแล้วพี่บอย
เพิ่น
สี่ตัวเพิ่มทรัพย์เพิ่มทรัพย์มาเนี่ย
ครับผม ที่
มันดื้อมันดื้อมันต้องเดี๋ยวต้องไปไอ้นั่นแหละ
<laughs>
ใส่เชือก
นี่สี่ตัวทั้งหมดสิบเอ็ดตัว
<laughs> ไม่ใช่น้อยนี่มัน
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวไอ้ ขุนทรัพย์ บ่ได้ซื้อมาบ่เฮ้ย
อันนี้มาใหม่
มาใหม่
อู้มันกินมันกินดีมันก็เป็นตะ
อันนี้อันนี้ซื้อมาพี่พลอย
เนี่ยอันนี้ก็ของครัวของหลวงอะไร
อ๋อ
เขาให้มาเขาหลวงให้มา
มันดูมันกินนะดูมันกินนะ นี่สามปีก็จะ ได้ทับลูกหรอกมีลูก
อืม
สู้ไปสักสามปีสี่ปีก็ถ้าเหนื่อยก็จะเลิกละ
นี่มีอยู่มีอยู่สี่ตัวนะครับ มีสามตัวอยู่ข้างในนั่นหนึ่งตัว
ตอนนี้
นี่เรามาดูควายก็ทั้งหมดสิบเอ็ดตัวแล้ววันนี้เอาลาท่านชมไปก่อน
อำลาท่านผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ